สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูนะครับ การเพิ่มความแข็งแรงให้คัสซีนะครับ เพราะว่าคัสซีของเราเป็นคัสซีรถกระบะนะครับ รถปิกอัพทั่วไป มันก็จะไม่หนามากนะครับ ความหนาของคัสซีก็ประมาณ 2.5 ไม่ถึง 3 มิลนะครับ ก็จะมาดาม เพิ่มความแข็งแรงให้คัสซีนะครับ ตัวนี้ดาม 10 มิลนะครับ ใช้เหล็ก 10 มิลดาม นี้อยู่ด้านล่างนะครับ หงายคัสซีขึ้นมา แล้วก็ดาม ข้างล่างนี่ดามยาวเลยครับ เราดามแล้วก็จะเจาะรูไว้ระบายน้ำนะครับ นี่ครับ เจาะรูเพื่อระบายน้ำนะครับ นี่เราดามให้ทุกคันนะครับ เพราะว่ารถเราไม่ได้ใช้แค่ 4-5 ปีนะครับ เราใช้เป็น 10 ปี 20 ปีนะครับ คัสซีตรงนั้นก็ต้องผุนะครับ อย่างน้อยเราก็ต้องมีเหล็กดามไว้ เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ เพราะว่าพวกเหล็กตัวแชสซีเดิมเนี่ยมันใช้นานๆไปก็จะผุนะครับ อย่างน้อยมันก็ต้องเหลือเหล็กที่ยึดไว้ให้มันแข็งแรงครับ ก่อนที่เราจะดามคัสซีแล้วก็ทาสีไว้ นี่เป็นเหล็กที่จะใช้เสริมใช้ดามคัสซีครับ ทาสีไว้2ด้าน แล้วก็ปิดลงไปนะครับ ตัดเดินตามรูปคัสซีให้เข้ารูปแล้วก็เชื่อมไว้นะครับ เชื่อมไว้แล้วก็ทาสีเข้าไป ของเราจะทำทุกคันนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากผลงานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ย้ำนะครับ อย่าคำนึงถึงราคารถนะครับ ต้องคำนึงถึงความแข็งแรงของรถนะครับ อู่ช่างแค็ปครับ สวัสดีครับ